เงียบๆนะ
น้อง เห็นผู้ชายหน้าติ่มวิ่งไปแถวนี้ปะ แม่งไปไหนวะ
วันหลังก็วิ่งให้ไวๆอย่าให้ใครมาช่วยอีกล่ะ
นี่ ยังไงก็ขอบใจมากแล้วกัน
ไม่เป็นไร ไปละบาย
มึง มึงรู้จักคนนี้ปะ
หยกไงเพื่อนเก่ากูเอง
บ้านเขาอยู่แถวนี้ปะวะ
เฮ้ยมึงจะจีบเหรอ
เฮ้ยจีบเจอบ้าอะไรบ้าไปแล้ว
บ้านเขาก็อยู่แถวบ้านเก่ากูนี่แหละ
น่าจะอยู่แถวๆนี้นี่หว่า ไหนวะ นั่นไงเจอแล้ว
นี่แกตกหลุมรักเขาตั้งแต่ตอนนั้นใช่ไหมเนี่ย
ใช่ พอฉันรู้ว่าเขาสละชีวิตเพื่อมาช่วยฉันอ่ะ ก็เริ่มมีใจให้เลยแหละ
เอ่อหยกครับ อันนี้ใช่ของหยกไหม
ใช่ ฉันหาตั้งนานอ่ะ คุณเก็บไว้เหรอ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะบอลที่ช่วยชีวิตเราไว้อ่ะ
คุณ ยก ยกไปเลยเปล่ายก
นี่มันของหยกนี่หว่า ไม่เป็นไรหรอกครับแล้วนี่ เป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ดีขึ้นมากแล้ว
ค่อยโล่งใจหน่อย
เป็นแบบนี้ดีแล้วเหรอวะ
เขาดูมีความสุขปะล่ะ ถ้าเขาดูมีความสุขอะ กูก็โอเค
ก็แล้วแต่มึงแล้วกัน
เฮ้ยนาย เราจำนายได้ แต่ดูเหมือนว่านายจะวิ่งช้าลงแล้วเนี่ย
อ๋อ ช่วงนี้ไม่ค่อยฟิตอะ
เออ นายเพื่อนโฟใช่ปะ เราขอไลน์ไว้หน่อยได้ปะ
ได้สิ
พอดีว่าเราใกล้จะมั่นแล้วอะ ถ้าไม่รังเกียจก็อย่าลืมไปงานเรานะ
อ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะ
นั่นใครอะหยก
อ๋อ คนรู้จักอะเพิ่งรู้จักกันก่อนหน้าที่เขาจะโดนรถชนแล้วบอลมาช่วยไว้อะ
บอลมีเรื่องจะบอกหยกหน่อยอะ พอดีว่า วันที่รถชนอะ บอลไม่ได้เป็นคนช่วยหยก บอลแค่พาหยกไปส่งโรงพยาบาลเฉยๆอะ
อ้าวแล้วกำไรข้อมือที่บอลเอามาให้หยกอ่ะ
บอลเก็บมาจากคนที่ช่วยหยกไว้ก่อนหน้านี้
คุณ คุณ คุณ
ยิ่งช้าลงแล้วเนี่ย
ช่วงนี้ไม่ค่อยฟิตอะ
นาย นายหยุดก่อน เป็นนายใช่ไหมที่ช่วยฉันไว้อะ
แค่เธอไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
ขอบคุณมากนะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ